คำเตือนคำเตือน คลิปนี้หากใครอายุไม่ถึง สิบสาม ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ภายในคลิปค่อนข้างมีเนื้อหารุนแรงและหยาบคาย หากพร้อมแล้วสามารถไปรับชมกันได้เลยครับ
<coughs> สวัสดีนักศึกษาปีสี่ทุกท่าน ก็ตอนนี้พวกเราก็ใกล้จะเป็นการศึกษาจบแล้ว จะเป็นโปรเจกต์ครั้งสุดท้ายของพวกเรา โดยอาจารย์จะให้กลุ่มพวกเราเป็นกลุ่มแกนนำในการนำเสนอ สิ่งที่มนุษย์หรือว่าเขาเรียกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ยังไม่มีใครได้ทำขึ้นมาเนาะ ก็ตรงนี้อยากให้นักเรียนนักศึกษาได้ไปคิดไต่ตองแล้วก็แนะนำกันว่าจะเริ่มทำโปรเจกต์อะไร แล้วก็มาเสนอให้อาจารย์ฟังนะครับ ก็งานก็จะประมาณนี้ ยังไงก็อาจารย์ไม่อยากรบกวนเวลาของพวกเธอทุกคน ก็เดี๋ยวแยกย้ายกันไปได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับวันนี้ครับ
พอดีว่าฉันไปได้ยินมานะว่าเออมีเหมือนโปรเจกต์ของรุ่นพี่คนกลุ่มคนก่อนนะนะที่ทำเอาไว้อ่ะแล้วเหมือนก็ยังทำไม่เสร็จด้วยอ่ะเหมือนจะอยู่ๆก็ล้มพับแบบว่าปิดโปรเจกต์ไปเลยอ่ะสนใจเอาไปทำไหม
ได้สิ น่าสนใจดีนะ
เออโปรเจกต์นี้ก็จะเป็นแบบนี้นะ
นี่ทุกคน อ่า มีโปรเจกต์มานำเสนอนะ เป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับดอกไม้ที่ชื่อทาเรนเซียนะ
เออแล้วทำไมต้องเป็นดอกไม้ชนิดนี้เหรอ
เอ่อ ก่อนหน้านี้มีรุ่นพี่เคยคิดจะทำโปรเจกต์นี้ แต่ถูกพับหายไป รุ่นพี่ก็สูญหายน่ะ เลยมองว่าโปรเจกต์นี้ดูน่าสนใจและลึกลับดีนะ
ก็น่าสนใจดีนะเออแล้วพวกนายว่ายังไงล่ะ
ฉันโอเคน่ะ
อืมฉันก็โอเคนะ
อืม
ว่าแต่เราจะไปกันวันไหนดีนะ
พรุ่งนี้เลยดิวะอยากรีบจบโปรเจกต์ว่ะแล้วว่าแต่ไปกี่วันนะ
อ่ะ นั่นสิ สามวันก็ได้มั้ง
สวัสดีครับลุง
อ๋อวะ
พอดีพวกผมสนใจอยากจะไปเกาะชิทาเกะอะ
หืมชิราเกะเหรอ
เออนั่นแหละลุงนั่นแหละลุง
โอ้ยไม่ไปอ่ะไม่ไปอันตรายเกินไปไม่ไป
โถนะคุณลุงไปส่งหน่อยไม่ได้เหรอคะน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 ะ
แล้วว่าแต่พวกแกจะไปทำอะไรกันนะ
ไปทำโปรเจกต์นะ
เฮ้ยอันตรายเกินไปไม่ไปไม่ไป
มึงจะไปไหม
เออ เออเฮ้อเอาเชิญเลยเชิญเลยทางนี้ทางนี้ไปขึ้นเรือเลยขึ้นเรือ เด็กอะไรน่ากลัวชะมัด เฮ้ย <coughs> อ๋อ ก่อนที่จะไปกัน ฉันมีคำเตือนที่อยากจะบอกพวกแกมันสำคัญมากๆหลังเวลาเที่ยงคืน ห้ามพวกแกออกจากนอกบ้านไม่ว่าจะมีเหตุใดก็ตามห้ามออกจากนอกบ้านโดยเด็ดขาด
หึพูดมากเหรอลุง
เออ ว่าแต่ไงก็แล้วแต่ ถ้าพวกแกอยากมีชีวิตรอดกลับมา จงจำสิ่งที่ฉันพูดเอาไว้ ห้ามเด็ดขาดงั้นขอตัว
โอเคครับโอเคครับ
นี่ทุกคนลงมาข้างล่างหน่อยสิ
มีอะไรว่ามา
อ่า วันนี้ทุกคนพักผ่อนกันก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มออกเดินทางกันวันพรุ่งนี้ แล้วก็เดี๋ยวฉันขอคุยส่วนตัวกับนุ่นหน่อยนะ
เออเออ
แล้วเรื่องที่คนขับเรือพูดเธอคิดว่าไงอะ
อืมก็คงเป็นเรื่องที่สร้างขึ้นมาเพื่อทำให้พวกเรากลัวละมั้ง
แล้วเธอรู้เรื่องของเชนกับแก้วหรือยังนะ
หึ ทำไมเหรอ
ก็สองคนนั้นเขากำลังคุยคุยกันอยู่นะ
อ๋อก็แล้วไงล่ะอืมอืม
ก็แค่กลัวแกหึง ไม่เป็นไรใช่เปล่า
อืมไม่เป็นไรน่ะขอบคุณนะ
อ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
ไม่อะ
เสียงอะไรอ่ะ ทุกคนได้ยินเสียงอะไรกันไหมอ่ะเสียงดังมากเลยนะ
แม่งเมื่อกี้เหมือนมีคนปาของลงมาจากด้านล่างเลยอะ
ฉันก็ได้ยินเสียงคนโยนของเหมือนกันน่ะ
เฮ้ยแกล้งแบบนี้มันตลกนะเว้ย
ไม่มีใครแกล้งทั้งนั้นแหละไปนอนได้แล้ว
โอ๊ยอย่าให้กูรู้นะว่าใครอ่ะ
เฮ้ยเหี้ย
เอ้ยเชนเป็นไรอ่ะ โอ้ยเฉียเอ้ย
เหมือนในเน็ตเลยอ่ะดูน่ากลัวจัง
กลัวมากมึงก็ลงไปเลยดิ
เชี่ยเอ้ย
เนี่ย
ไอ้เชี่ยกูนึกว่าเป็นน้ำชิบหายละ
ไอ้เชี่ยไอ้สัตว์เชนมึงทำแบบนี้ทำเหี้ยอะไรวะ
ไอ้สัตว์พวกมึงหุบปากถ้าเรื่องนี้ถึงตำรวจเมื่อไหร่พวกมึงก็ไม่รอดเหมือนกูนั่นแหละ เดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูไปทำลายหลักฐานที่นี่ก่อน โอเคแค่นี้ก็คงไม่มีใครมาเห็นมึงแล้วล่ะ แม่งเอ้ยพลาดชิบหาย รีบไปดีกว่า
อืมรอมาตั้งแต่บ่ายละตอนนี้ก็เย็นแล้วแม่งยังไม่กลับมาเลย
เออช่างแม่งเหอะพวกเรารีบกลับกันเถอะ
อ่ะ เดี๋ยวฉันรอเอง พวกเธอกลับไปเถอะ
เอองั้นฉันไม่ไปอ่ะแกไปเลย
เอองั้นกูไปคนเดียวก็ได้
เออนั่นเชนนี่ รีบตามไปกันเถอะ
อ้าว แล้วนุชล่ะหายไปไหนแล้วน่ะ เราได้สิ
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ย ลืมไปเลยวะ วันที่สองนี่ต้องรีบไปรับพวกมันแล้ว ให้มันอยู่เกินสามวันไม่ได้ โอ้ย ไอเด็กพวกนี้นะ
เหี้ย อะไรวะทำไม กูเดินเองอะเหี้ย ตายแล้ว
ทุกคนไปไหนหมดแล้วเนี่ย ไม่เห็นเลยแฮะ
เรื่องราวก่อนหน้า และเรื่องราวที่ควรจะเป็น
โอ้ย ชิบหายละ ฝนตกหนักชิบหาย ไปทางไหนดีวะเนี่ย มืดเลยอีกต่างหาก แม่งเอ้ย ไม่น่ามันส่งไอเด็กนี่เลย โอ้ย เอาเรือไปจอดก่อนแล้วกัน โอ้ย เครื่องยนต์เป็นไรเนี่ย ฮะ ฮะ ฮะ
เดี๋ยวมานะ ฝากทำอาหารต่อหน่อย
งั้นเดี๋ยวเราไปเอาหนังสือที่ชั้นสองก่อนนะ
อืม เอ้ย กูทำอาหารไม่เป็นวะ ไม่เฝ้าแล้ว
เตือนแล้วนะ บอกแล้วใช่ไหม ว่าเที่ยงคืนห้ามออกจากบ้าน
สุดท้ายแล้วท้ายสุด ดอกไม้ชิตาเกะที่ทุกคนกำลังหมายปรองและตามหา ก็ไม่มีใครได้ค้นพบมันเหมือนเคย แถมยังนำชีวิตของนักศึกษา ได้หายสาบสูญไปแล้วนับไม่ถ้วน นี่สินะ ที่เขาว่า ไม่เชื่อฟัง และผีหลอก